ต้องตอบสี่โอเคนะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ
ครับ
ข้อที่สองมันจะยากนิดนึงเพราะอะไรนักเรียนดูค่ะ
มีตัวทดครับ
เราต้องพิจารณา เราต้องพิจารณาหลักสิบก่อนนะคะ ข้อที่สองอ่ะดูหลักสิบค่ะครูวงกลมหลักสิบให้ดู ข้อที่สองมาแล้วนะคะครูสอนแบบเร็วมากนะคะ แข่งกับเวลา หลักสิบนักเรียนมาดูกันค่ะทำไมสองบวกหนึ่งถึงได้สี่แสดงว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ตัวหนึ่งที่เราไม่รู้
ตัวทดครับ
ทำไมสองบวกหนึ่ง
มีตัวทดครับ
เก่งมาก
ก็พูดเลย
ตัวทดที่ซ่อนอยู่นะอันนี้มันมีตัวทดที่ซ่อนอยู่
โอเค พูด
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องคิดแล้วใช่ไหมแสดงว่าไอ้ผลหลักหลักหน่วยเนี่ยคำตอบจริงๆอ่ะมันต้องได้เท่าไหร่คะครูวงผิด
ครับ
ต้องได้สิบสี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูครูวงผิดไม่ถนัดใช้แป๊บ
สี่เหรอ
ได้สิบสี่ตัวนี้ของตัวนี้
นึงค่ะยังลบก่อน
สิบสี่
ตัวนี้ได้สิบสี่
ได้มาเหมือนกัน iPad
เพราะตัวเนี้ยบวกกันต้องได้สิบสี่เพราะว่ามันมีหนึ่งตรงนี้เป็นสี่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าต้องได้สิบสี
ครั่บ
อ่า
ต้องได้สิบสี่ค่ะ นักเรียนหาสิคะ เนี่ย
อะไรบวกหกได้สิบสี่
อะไรนะ อะไรบวกกับหกแล้วได้สิบสี่นักเรียนดูค่ะ อะไร
เออหก
บวก หกเท่ากับสิบสี่แปดใช่
หก สี่
เท่ากับแปดแต่ถ้าเราเคยเรียนที่ครูสั่งให้ย้ายข้างเนาะ
หนี
อืมคุณครูบอก
ดูนะคะทำไมครูชอบสอนให้ย้ายข้าง
คุณครูให้ย้ายข้าง
เพราะว่าหกเอาไปลบสิบสี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ถูกไหมคะ
ได้แปดครับ
โอเค
ได้แปดเก่งมากนักเรียนลองเอาไปใส่ค่ะ
เอาไปใส่ครับ
เอาไปใส่แล้วเป็นจริงไหม
จริงไหม
หนูใส่แปดก่อนใครเลย
เก่งมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คคำตอบ เวลาเราเช็คคำตอบ เราก็ต้องเช็คมันสมเหตุสมผลค่ะแปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่เห็นไหมคะ
สิบสี่ใช่ไหม
ใส่ตัวทด
ครับ
อ่า
แล้วก็ทำให้หลักสิบเป็นจริง
สี่แล้วก็หนึ่งทด
หนึ่ง
โจทย์อันนี้น่าสนใจเลยนะคะเขาเรียกว่าหาตัว
ไม่เจ๋งเลย
ไม่
ที่ซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูชีทแผ่นที่สองกัน
เหรอ
อ่าแผ่นที่สองแล้ว
ค่ะนักเรียนเปิดชีทแผ่นที่สองเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเดี๋ยวครูหาชีทก่อนค่ะแผ่นที่สองมาแล้ว ขอทีละคนขอข้อละคนดีกว่าเนาะ
ไม่ได้ไม่มองยังเห็นฉัน
จะได้ไม่น้อยใจกันเดี๋ยวเราเรียกตามชื่อเลย
คุณครูบอกทีละคนลูก
เราเช็คชื่อตามชื่อเลยค่ะ น้องไนท์น้องไนท์ยังไม่เข้าใช่ไหมคะ ไม่มีใครเห็นน้องไนท์เนาะ อ๋อโอเคเอาเอเปกคนแรกดีไหมคะเอเปกคนแรกข้อแรก เพราะข้อแรกไม่ยากค่ะ ข้อที่หนึ่งเอเปกเดี๋ยวครูเขียนชื่อข้อให้นะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ
อืม
ค่อยๆคิด ข้อที่หนึ่งเอเปก
รู้รู้แล้วหนึ่งหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าแปะบวกหนึ่งได้เก้า
ข้อที่สองกล้วยเจ๋ง
เขียนไปเลย ก็ได้
หนึ่ง
สองเออ ตัวเจ๋งข้อที่สอง
แปด
อ่ะอะไร
ข้อที่สามโดนัท
อ่ะถามโดนัท
ข้อที่สี่โตมอน
อ่ะโตมอนเดี๋ยวเราของพี่ภู
ข้อที่ห้าภูผา
<laughs> กับภูภู
ข้อที่หกภูภูมิเหมือนจะมีคนเข้ามาแค่นี้นะที่ครูเห็น
อ่ะข้อที่หกภูภู อ่ะทำเลย ทำเลยลูกฮะ
มันข้อนี้
ค่าโดดมันต้องสี่ร้อยเลย
ฮะ
ค่าโดดส้วมสี่ร้อยเลย
ได้แล้วยกมือตอบข้อตัวเองเอ
ค่ะอะไรนะ
ค่าโดดส้วม
เปกข้อที่หนึ่งค่ะ
ทำไมล่ะไก่
ถังแก๊สเขาคิดสองร้อยแต่ถังนั้นมีสองถังไหมล่ะ
แปดบวก บวกอะไร
เออ
ถังละร้อยสี่ร้อย
เท่ากับเก้าบวกหนึ่งครับ
ใช่
อ่ะ
เย้ เก่งมากงั้นคุณแม่อยู่แล้ว
จากห้าบวกหก
เออ
ทำได้เลยเก่งมาก
ได้หนึ่งห้าบวก
เออ
ค่ะ
หนึ่ง
เช็คคำตอบแล้วมันก็เป็นจริง
ได้สิบเอ็ดทดหนึ่ง
เออ
ใครอยากตอบอีกคะ
แล้วอะไรบวกห้าอะไรอะไรบวกสองได้เท่ากับห้า
เอเปกได้หนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
อะไรบวกสองได้เท่ากับห้าได้สาม
นี่ไงมันมีตัวทดอยู่ข้างบนด้วยนะ
อ่า
ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่
ใคร
ต้องเป็น
โดนัทนะคะ โดนัทได้ข้อสามโดนัทคะ
ต้องเป็นเหรอ ต้องเป็นสองเหรอ
ตอบค่ะ
ฮะ
เป็นสี่เหรอ
ฮะ
โดนัทตอบเจ็ดครับ
อะไร มีหนึ่งเออเห็นไปสอง
สอง
ใช่ไหม
โดนัทคะพูดใหม่
ครับ
เออไหม
นะคะเดี๋ยวขอโดนัทคนเดียวก่อนนะคะ
อ่ะทีนี้ดูของโดนัท
โดนัทข้อสามช่องว่างๆตอบอะไร
ดูดูของโดนัทนะ
เราต้องตอบเลยไหมของพี่บัว
เดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวครูครูของพี่ภูข้อหก
เอาอะไร
ของข้อสามของโดนัทพี่ภูดูตามไปเลยเดี๋ยวโดนัทเขาจะตอบอะไรพี่ภูลองคิดตามพี่ภูว่าตัวอะไรลูก
ตรงนี้ค่ะ
มันน่าจะเป็นตัว
อะไรบวกอะไรได้เท่ากับ
มันน่า
สอง
โดนัท
น่าจะเป็นเจ็ดนะ
โอเคเขียนไปก่อนเลย
โดนัทเจ็ดบวกห้าครับ
อ่ะ
เก่งมากเพราะอะไรข้อของโดนัทยาก
เขียนเลย
อ่ะเดี๋ยวครูช่วยอธิบาย
เจ็ด
อ่า
ก่อนอื่นข้อนี้มันมีตัวทดที่ต้องซ่อนอยู่ด้วยค่ะ ลืมดูไป
อืม
มันมารวมกันเนี่ยเห็นไหมคะ มีตัวซ่อนอยู่
เรียลิเตอร์
เห็นไหมเพราะสองบวกสองไม่ได้ห้ามันจะมีตัวซ่อนอยู่
พูดนั่งไม่ถนัดเลย
นั่ง
หนึ่ง ซึ่งตัวซ่อนอยู่เนี้ยมันจะทำให้ห้าบวกอะไรได้สิบสองครูจะเขียนให้ค่ะ
อ่ะพี่ภูพี่ภูนั่งทำเลยนะทำเรียนกับครูไปเลยนะแม่แม่แม่กินข้าวก่อน
อะไรเอ่ย